อ่าสวัสดีครับน้องเก
ครับ
น้องเกอยู่ช่องอะไรนะครับ
ฮัมกิ Channel ครับ
ทำกิจ Channel วันนี้จะมารีวิวรถอะไรครับ
CBR ตัวเก่าครับ เป็นคาบู
ตัวคาบูนะครับ
ใช่ครับ
ตัวนี้เครื่องเดิมไหมครับเนี่ย
คันนี้เครื่องเดิมครับ
ทำอะไรไปบ้างครับ
ก็มีก็เปลี่ยนท่อครับ เป็นอาคา
ท่อเป็นท่ออะไรครับ
ท่ออาคาววีครับ สิบสี่ นิ้วคอท่อ สอง นิ้ว
นี่ครับคอท่อ Akrapovic นะครับ
แต่ก่อนเนี่ยล้อมันจะเป็นสีดำครับ อันนี้เอา
ทำสีใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ พ่นเองครับ
นะครับตัว CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับตัวคาร์บูเรเตอร์นะครับ เป็นรุ่นเก่าครับ
แล้วก็จะมีของแต่ง ก็คือ นี่ครับ แฮนด์หมอบครับ
แฮนด์จับโช้คนะฮะ
แฮนด์จับโช้ค
สีทองนะครับ ราคาไม่ต้องถามนะครับ แต่งด้วยใจราคาไม่สำคัญครับ
ยานี้
นิชินแท้ครับผม
เดิมๆโรงงาน
รถเดิมๆเลยครับ
เยอรมัน
เรามาฟังเสียงท่อกันดีกว่าครับ
จีนค่ะจีนจีน
อันนี้เครื่องเย็นนะครับ เราเดินเบาครับผม ดูเรือนไม้ครับดูรอบนะครับ กำลังเร่ง
สามพันรอบครับ
โอเคครับผม ดังมากก็ได้ครับ เดี๋ยวก็ยิงหัวเอา
สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้แหละครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ